ครับหนูย่างครับหนูย่างได้หนูมาสองตัว สามร้อยบาท เป็นหนูเลี้ยงครับนี่ตัวใหญ่เลย สองตัว ที่มาตำกระเทียมพริกไทย ย่างกรอบ หนูย่างหนังกรอบ เครื่องหมักอะเครื่องหมักกะมีนี่เด้อครับกระเทียม พริกไทยตะไคร้ใบมะกรูด ฝาเขียว ผงชูรสผงชูรสนี่ เฮ็ดยามใดลูกชายมันญาดกินก่อนเบิดซุเที่ยบ่ได้กินหนังเที่ย เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้เด้อครับแล้วแต่ผู้มัก นี่หมักเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ทิ้งไว้จักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวจั่งมาอบกัน เอ่อเอาน้ำส้มทาหนังนำหน่อยหนึ่งมันสิได้กรอบ อบสองรอบรอบแรกให้มันตึงแล้วให้มันเย็นก่อนค่อยมาอบรอบสองนะครับเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเด้อ สิเป็นจั่งใด ครับโอ้ยลืมถ่ายตอนเปิดฝาหม้อ นี่ครับผลงานสองตัว ลูกกินหนังไปแล้วตัวหนึ่ง อร่อยไหมลูก
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมคุณ
อร่อยครับ
อืม หนูย่างหนังกรอบ แซ่บๆครับ
อืม
ขนาดบักชาบูยังชอบเลยครับ
นี่
มากินสิ ม้วนๆเลย อือหือ
อืม
ขนาดไม้ยังอยากกินเลยครับแซ่บอีหลีบัดใดอะ
อืม
<laughs>